แล้วแขนมันเข้าไปอย่างเงี้ย
เออ
ผมได้ลงเอาไปออกให้นะครับตอนนี้
<laughs> อีลีน่ะ
เอาเสียจริงๆครับ นี่คือเป็นอันตรายมากบอกน้องเขาด้วยนะว่า ขับนะครับระวังตัวด้วยนะครับมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับเป็นอะไรมานะครับ เอาเจ็บแล้วแขนเข้าแล้วเหรอเมื่อกี้ ได้ยินเขาแขนเข้าแล้วตรงนี้
บอกว่าบริแห้งกว่านั้น บ่เจ็บบ่เจ็บ
เอฟ ซี เป็นห่วง เอฟ ซี จะโอนมา
เอฟ ซี เป็นห่วง
ประกาศ
หนึ่งหมื่นบาท
ตอนนี้กำลังจะส่งอ่ายายาหม่องบ้างอะไรมาเยอะแยะเลยตอนนี้รถกระบะหนึ่งอ่ะ
แล้วว่า รออ๊อฟมันต้องบริจาคแล้วแหละ
รถถือกันนี่บ่
ถึงยัง เนี่ย
ไม่ผมดูแล้วคุณลุกเตะบอลเร็วไม่มีทางที่เข้ารอบได้คุณลุก
ทุบรถบ่ ไม่ไม่เกี่ยวกับงานนี้ไม่เกี่ยวกับงานนี้ ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรนะครับไม่ไม่มีช้ำไม่มีอะไรเลย
เอาตรงซะ อุนุก็ประกันใส่หน่อยว่ามันยางออก
แต่แต่มันกระแทกเจ็บในปากนิดนึง
ไม่ถือว่าเป็นประสบการณ์นะฮะครั้งหนึ่ง อะไรใหม่ๆผมก็อยากให้น้องๆลองเล่นดูนะครับจะได้รู้นะครับ
บอกใจด้วยว่าคิดว่าไปหน้าเลย
ก็เป็นหนึ่งกีฬาแห่งความเร็วนะคุณเบสเป็นไงบ้าง
วอร์มครับเมื่อกี้ผมวอร์มเครื่องครับ
ได้ได้ เขาชิงที่สามหรือที่หนึ่งเนี่ย
ที่สามครับที่สามครับรอบนี้ผมจะเอาที่หนึ่งครับผม
โอ้ ก็ยังดี เนี่ยเอาละเป็นการทำเวลานะฮะ
วอร์มดี
เดี๋ยวเราเราไปสัมภาษณ์คนที่ไม่ลงเล่นนะฮะ อย่างเช่นคุณ บูคุณมะขามแล้วก็คุณบอล อ่ะคุณมะขามสัมภาษณ์นิดหนึ่งฮะคุณมะขามเป็นไงทำไมไม่เล่นอ่ะ
ผมว่า ผมกลัวทุกคนแพ้หมด
<laughs>
จริงๆนี่คือทางของผมเลยนะครับเรื่องการใช้ความเร็ว
เนี่ย เออ
มันเป็นทางของผมมาก่อน
เออแล้ววันนี้ล่ะ
วันนี้ผมเงา <laughs> ผมเงาเลย
ไม่เล่นสังกันนะจริงๆมะขามเขาเป็นคนชอบความเร็วนะฮะการแต่งรถการอะไรอย่างเงี้ยนะ
เงาก็เลยไม่เล่น ชอบความเร็วนะครับผม ใช่ ชอบมาก
ก็พูดง่ายว่าสมัยก่อนเขาเป็นเด็กแว้นดีๆนี่เองนะครับแถวอ่ายโสธรเนี่ย
จะเจอผมเลยครับ
ทางเส้นนั้นเขาคลองนะฮะแถวหน้าบ้านนะฮะ
ใช่ครับ
แรงๆมากก็จะแอนแอนแอน
หน้าร้านมงคลด้วยครับ
หน้าบ้านมงคลด้วยนะครับ
ซอยซอยขางร้านบางคน
เขาหมอบขี่มาแล้วนะครับหมอบขี่เลยนะฮะ
เคย
นอนไปเหมือนซูเปอร์แมน
ครับครับตอนตอนอยู่มหาลัยผมไปขับไป ฟอร์มูล่าที่เป็นเครื่องหกร้อยห้าสิบซีซีอ่ะใช่
อ๋อเหรอ ให้ทางมหาลัย
ใช่
ผลปรากฏว่า
รถพัง
ก็ก็ขับเป็นรอบขับเป็นรอบขับเป็นรอบแต่เหนื่อยเหนื่อยจริง
อ๋อขับเป็นรอบขับเป็นรอบ
เหนื่อยและร้อนด้วย
เหนื่อยเหนื่อย
ก็
แต่ก็สนุกสนุกที่นี่ก็แนะนำใช้บริการได้
ก็อย่าลืมนะครับวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้นะครับ
ฝากงานอีกแล้ว
สั่นสั่น
งานเดี่ยวงานเดี่ยวของผมแบบเดือนนี้เป็นงานเดี่ยวครั้งท้ายแล้วแล้วก็มาห้าภาคนะฮะไปให้กำลังใจออฟเยอะๆนะครับราชบุรีบางแคใกล้ๆนะฮะแต่ถ้า
เอาทำไมเสื้อเปื้อนนะออฟขับรถยังไง
ชนชน
โชว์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 หน่อยโชว์
มันเป็นยางรถกระแทก
เลยดำนิดนึงแสบนิดนึง
แสบนิดนึงแต่ไม่มีช้ำอะไรนะครับสบายมาก
มันคล้ายๆมันฮะมันมันหูมันถูนิดนึง
แต่มันฮะนะฮะ
มันเป็นยังหรอกตอนนี้
ปานเด็กหน่อยได้เล่นของเล่นดำก็
ว่ามายังเราจะไหนคือดับมัน
ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่พาน้องๆมารีแลกซ์ผ่อนคลายครับหลังจากเล่นคอนเสิร์ตเสร็จนะครับก็เราจะมีอีกครั้งหนึ่งที่ภาคกลางนะฮะวันที่สิบสี่สิบห้านะฮะมะขามฝากเชิญชวนใครที่ยังไม่ไปซื้อบงซื้อบัตรนิดนึง
ภาคกลาง สิบสี่สิบห้าพฤศจิกา ก็ฝากด้วยนะครับผมก็คอนเสิร์ตภาคกลางนะผมวันที่สิบสี่ สิบห้าพฤศจิกายนนี้ก็ไปเจอกันที่โชว์ดีซีนะครับผมใครที่อยู่ใกล้ก็ไปได้ราคาบัตรก็มีในเพจสอบถามได้ตลอดเวลาหรือไปซื้อที่หน้างานก็จะมีแบ่งโซนตามความชอบอะไรกันเนาะใครอยากเจอพวกผมครับไปโซนหน้าๆนะครับผมก็แล้วก็จะมีภาคอ่าภาคอีสานที่โคราชภาคเหนือที่เชียงใหม่นะไปเจอกันนะครับผม
ใช่แล้ว นะครับใครที่ เอ่อยังไม่มีบัตรก็ไปซื้อที่หน้างานได้นะครับไปซื้อที่หน้างานได้นะฮะ อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้มีวางสนงสนุกกันด้วยนะฮะ เขาเรียกอะไรเรียกภูเหรอใช่ไหมภูใช่ไหม พี่ยะไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่ยะนี่มากับเขาอย่างเดียว นะฮะ อือหือ เอาละ นะฮะ
ไอ้คนขับรถบอกว่าถ้าแพ้จะขับรถฟรีให้บ้านสิงห์ประมาณเดือนหนึ่งครับ
อะไรนะฮะ
ถ้าแพ้เกมนี้คือจะขับรถฟรีให้บ้านสิงห์เดือนหนึ่งนะครับ
จริงหรือเปล่า
บอสครับฝั่งนู้นมีสี่สาวนักแข่งด้วยครับบอส
จริงครับจริงครับ
สี่สาวนักแข่ง
ใช่ครับ
ไปสัมภาษณ์มาแล้ว
อ๋อครับ
เป็นไงครับคุณเข้ม
ครับ
เมื่อกี้ผมเห็นคุณแหกโค้ง เอ่อ อ่าน้องๆจะฝากชีวิตไว้กับคุณได้หรือเปล่าครับคุณเข้มครับ
อันนี้ผมไม่เบรกเลยครับบอสผมเข้าโค้งแล้วผมแบบ มันสะบัดครับรถรถมันต้องสะบัดครับผมสะบัดได้ครับ
เออมันรถสะบัด ก็ว่าหรือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะที่เราได้มาลองขับดู
ครับผม ได้ครับ
เป็นครั้งแรกของพี่เข้มไหมครั้งที่สองครั้งที่สองแล้ว
เป็น รอบที่สองครับใช่สนามนี้รอบที่สองครับ
โอ้ก็ถือว่าสนุกไหมพี่
สนุกครับผม
นะครับก็เป็นวันผ่อนคลายอีกวันหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปสู้งานหนักต่อพี่เข้มต้องมีคิวไปกับนุ๊กปายวันที่เท่าไหร่บ้างครับ
ผมมีวันที่สิบสองครับที่ต่างอากาศ
จังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็วันที่สิบสาม สิบสามพฤศจิกายนนะครับต่อกันอยู่ที่ตะวันแดงมุกดาหารครับ
มุกดาหาร อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็สิบสี่ สิบห้าเจอกันคอนเสิร์ตห้าภาค ที่โซนภาคกลางครับกรุง
โชดีซี
โชดีซีฮอล
กทม
กทมครับผมใกล้ที่ไหนก็ให้กำลังใจที่นั่นนะครับผม
วันที่สิบสองพบกันที่ตากอากาศ
ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์นุกปายเต็มวง
ครับผม ใช่ครับผม
และวันที่สิบสามพบกันที่ตะวันแดงมุกดาหารนุกปายเต็มวง
มุกดาหารนุกปายเต็มวงครับ
แล้วกลับมาสิบสี่ สิบห้าเจอที่กทม
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเส้นทางที่พี่เข้มต้องเดินทางไปนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะฮะ
วัน ไม่ใช่พรุ่งนี้ครับบอส ไม่ใช่พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้วันที่สิบไง
เดินทางกลับขอนแก่น
ก็ต้องเดินทางแล้ว
โอเค
<laughs> พรุ่งนี้ต้องเดินทางแล้วนะครับคือวันนี้เราจะอยู่ที่พัทยาหนึ่งวันเพื่อให้น้องๆได้ผ่อนคลายหลังจากที่เมื่อคืนก็เหน็ดเหนื่อยกันนะฮะ
ไปครับ ครับผม
ขาลอยกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะได้ชมนะฮะน้องนุกแข่ง น้องนุกจะแข่งแล้วนะครับ
ตามลูก
พี่สิงห์คะ
ครับ
พี่เขาอยากจะอัดฉีดน้องๆอ่ะ
อาชีพไม่ได้อ่ะพี่ไม่รับอาชีพ
ไม่เวลาลงแข่งเนี้ยได้ที่หนึ่ง
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูว่าจะยังไง
เยอะ
ไม่ได้ นั่งดูไปก่อน อย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้ สวัสดีครับแอนเดียครับ
เพราะมันบังคับรูอยู่
คุณเต๊ะ รอบชิงที่สามคุณภาคได้ไหมหรือให้ผมภาค
เออ
นี่เขาจะชิงที่สามแล้วไง
เอาแล้วที่หนึ่งผมได้ผมต้องไปชิงที่ไหนเนี่ย
คุณชิงที่หนึ่ง
เอาสมมติว่าผมได้ที่ห้าล่ะ
ชิงที่หนึ่ง
แล้วผมได้ถ้าผมได้ผมได้ที่ห้าล่ะ
ก็ตกรอบไง
อะไร
สมมติว่าตอนชิงผมได้ที่ห้าล่ะ
ก็ได้ที่ห้าเลย
อ้าวแล้วพวกที่มันตกรอบไปแล้วมันก็ได้ชิงที่สามมันได้ที่สามสิ
อะไร
ไม่คุณก็
แข่งใหม่นะนี่
แชมป์อยู่แล้ว
ชิงแชมป์เลยนี่
ทำไมไม่เอาพวกตกรอบตกไปเลย
เอ้า
แล้วเราสาม
รอบไปนะ ผมสี่รอบไปนะ
ไม่คุณได้คุณได้ที่ไหน
ผมมีศักดิ์เล่นสี่รอบไง
ไม่คุณได้ที่ไหน
ฮะ
คุณได้ที่อะไร
ผมชิงที่สาม
ไม่คุณได้ที่อะไร
ที่เจ็ด
ที่เจ็ดเนี่ยเขาเอาหนึ่งในห้าเจ็ดตกรอบอย่างนี้ไง
สามรอบไงผมจ่ายเงินไปแล้ว
คือผมได้ที่หนึ่งรอบนี้รอบต่อไปผมได้ที่ห้า
อ่าพร้อมแล้วไปชิงที่สามเร็ว
พร้อมเลยยังคะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ลูกต่อไปนะคะปาล์มค่ะเตะค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาชิงที่สามก่อนเอาชิงที่สามอ่ะที่ที่
เอาทีมที่สามก่อนเหรอ
นั่นแหละถูกแล้วนั่นน่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
ใครเอาอ่านอ่านชื่อที่เท่เท่เท่ไม่ใช่เตะ
มีปาล์มมีเท่เตะเตะอยู่ทีมทีมเบสสิพี่อันเนี้ยทีมเบส
ใช่
คุณโดนค่ะคุณเข้มค่ะ เหมือนสลับกันป่ะอันเนี้ยทีมที่สาม
ไม่ไม่เอาตามนี้เอาตามนี้นี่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  เอาตามนี้เอาตามนี้
เอาทีมแรก
ยังงง งงเนี่ยดิ
ไม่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 เอาเอาเอาที่พี่พูดอ่ะ มันจะแข่งไหมนะมารวมตัวกันสิพี่จะประกาศชื่อให้
ไปฟังคุณสิมาดิมารวมกันครับสนามเด็ก
อ้าวชิงที่สามไป นุกธนดลครับ นุกธนดล กูกูของนคร
มามามา
สอนสอน ป๊อปป๊อปป๊อป แจ็คกี้แจ็คกี้ มาคมสาร มาคมสารเอายินแล้วนะ ออฟออฟ เบสเบสเบส
ปาล์มเท่โดนเข้ม ตุ่ม
อบเชย
ครับผม
แอนดิว โอม
เตะค่ะ
ทีมที่หนึ่ง
ไปได้ค่ะอันนี้ทีมที่หนึ่งนะอันนี้ที่พี่เรียกทีมที่หนึ่ง
อ่าอันนี้ทีมที่สองเนี่ยไป
พี่ครับถ้าติด top หนึ่งในสามมีรางวัลไหม
มีครับผม
สบายมักสบาย
เมื่อกี้มีพี่ เอฟ ซี เขาอัดฉีดด้วย
ยัง
ได้ที่หนึ่งแกอัดฉีด
ยังไม่รับยังไม่รับ
เพราะว่าคุ้มหนึ่งลงก่อน
ไม่ไม่เอาที่สองลงก่อน
สองครับสอง
ชิงไว้สุดท้าย
ชื่ออย่าเพิ่งลงคนที่มีรายชื่ออย่าเพิ่งลง
คนที่มีรายชื่ออย่าเพิ่งลงนะ
ไปที่เหลือเดินลงไปเลยเดินลงไป
ลงเลยเดี๋ยวสลับรอบให้
โอเคขอบคุณครับ
คุณออฟค่ะคุณเบสอบเชยแอนดรูโอม
โน ตามไหมตามไปตอนเขานั่งรถเสร็จแล้วก็ขึ้นมา ไม่นี่คุณชิงที่หนึ่งนี่
เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งอยู่บัตรเนี่ยเอา
เบิ้งเบิ้ง
เบิ้งอยู่บัตรเนี่ย